Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะอ่ะเป็นไงบ้างครับเสียงเริ่มกลับมาแล้วเนาะแต่ก็ยังที่จะแหบๆอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้นะครับตลาดโดยรวมก็บวกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ลบบ้างบางส่วนเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ครึ่งๆเนาะเสมอกันตัวที่บวกมาก็จะเป็นเจ้าตัว Notcoin นะครับแล้วก็เหรียญมีมบางตัวเท่านั้นนะครับและส่วนของเจ้าโฟกี้เปเป้บองหรือวิฟพวกเนี้ยก็ติดลบกันไปที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ และดูทรงของ Bitcoin แล้วตอนนี้เหมือนว่ากำลังรออะไรนะครับเปิดกราฟมาวันจันทร์เนี่ยราคา Bitcoin จะบวกหรือเปล่าเพราะว่าเป็นต้นสัปดาห์ของเดือนมิถุนาปกติแล้วในเดือนนี้เขาบอกว่าเป็นเดือนของการเริ่มต้นเนาะเพราะว่าอะไรอะไรมันก็มักจะเกิดขึ้นจากเดือนนี้นะครับราคา Bitcoin เริ่มทำ bull run นะครับเอาคอยก็เริ่มทำ bull run หรือว่าในส่วนของตลาดหุ้นเอ่ยอสังหาเอ่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเริ่มต้นในส่วนของเดือนมิถุนายนนี้ซะส่วนใหญ่แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปแล้วนะครับปีนี้ครบรอบสี่ปี Bitcoin Halving แล้วมาจบในเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรอบก่อนๆหน้านี้หรือเปล่าที่เขาเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ bull run ครั้งถัดไปก็คือครั้งนี้นะอ่ะก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะทีนี้พอมันจะถึง bull run นะครับผมก็ขอพามาดูกราฟจากทั่วโลกนะว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะไหนแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับก็ อันนี้คือกราฟมูลค่าของคริปโตทั้งหมดนะตอนนี้อยู่สูงสุดประมาณสองล้านล้านนะครับบาทนะก็อันนี้เขาขึ้นไปแล้วเขาลงมาแต่ว่ามันก็ยังไม่เท่ากับครั้งก่อนเนาะ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยตอนที่มันพุ่งขึ้นไปแรงๆนะครับมูลค่าคริปโตจากทั่วโลกทะลุไปสามล้านล้านเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยยังไม่ถึงจุดหมายเลยนะถือว่ากำลังเข้าใกล้นะครับจุดสูงสุดของรอบก่อนรอบนี้นะครับถ้าถึงแล้วจะถึงปุ๊บลงหรือว่าถึงแล้วจะไปต่อนะเพราะว่าเหรียญเกิดขึ้นมามากมายเม็ดเงินก็ไหลเข้ามาเพิ่มอีกเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้มี อี ที เอฟ เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้มีการถือครองจากสถาบันแล้วก็ยังไม่ได้ open อะไรมากราคาหรือว่ามูลค่าของมันก็เลยอยู่ที่ประมาณเท่านั้นแต่ตอนนี้เปิดมากขึ้นแล้วมี อี ที เอฟ แล้วทั้งอเมริกาฮ่องกงอังกฤษ Wall Street แล้วก็ในส่วนของแคนาดาอะไรพวกนี้ก็มีแล้วนะครับ Market Cap ของเขามูลค่าของเขาจะเพิ่มมากกว่านี้ก็เป็นได้นะเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันตอนนั้นนะครับว่ามันจะไปทะลุแค่ไหนนะเพราะว่าสถิติมีไว้ทำลายอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่ะทีนี้ผมพามาดูส่วนแบ่งการตลาดของตัวคริปโตเนาะเพราะว่าแน่นอนครับอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นพี่ Bitcoin อยู่แล้วเนาะปอตัวสีเหลืองๆส้มๆนะแล้วก็ตัวสีเขียวๆนี่จะเป็นตัว Stablecoin อย่างตัว Ustc เนาะและตัวที่มันแบบว่า มาแรงๆเลยต่อจากนั้นครับก็จะเป็นตัว บี เอ็น บี นะที่รองลงมา แต่ว่ามันก็มีตัวอื่นอีกแทรกซ้อนเข้ามาพวก Doge เอยพวก เอ็ก อาร์ พี เอยนะครับ แต่ว่านะครับตอนนี้นะครับเราเนี่ยอยู่เพียงแค่จุดนี้เท่านั้นเองนะเพื่อนๆ เมื่อครั้งก่อนเนี่ยเราเคยไปถึงจุดนี้นะครับ แล้วตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลย เพราะฉะนั้นครับยังมีโอกาสนะครับให้เราขึ้นได้ไป ทำ all time high ตรงนี้ได้อยู่นะ ก็คือว่า bull run หรือว่าตลาดกระทิงนี่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะอ่าและก็มาเอาใจแฟนๆของ DeFi บ้างเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับตัวมูลค่าหรือว่ากราฟมูลค่ารวมของ DeFi เนี่ยก็ถือว่าเอ่อไม่ค่อยสู้ดีนะถามว่ามันไม่ดีเหรอคือมันก็ดีครับ เพราะว่าเขาเนี่ยลงมาแล้วนะที่จริงแล้วเนี่ยเขาดีมากๆเลยเมื่อปีที่แล้วถูกไหมครับที่เราเนี่ยจะได้เจอแล้วก็จะได้รู้จักในส่วนของตัว Lido ถูกไหมครับของ Ethereum เอยนะตัว DeFi Llama เลยพวกนี้ที่เป็น DeFi ตอนที่มันเป็น bear run ตอนนั้นที่มันแรงๆเขาก็มาอยู่จุดนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนเห็นกราฟตรงที่ผม mark ไว้นะอ่าตัวนี้คือเขาก็ peak ขึ้นมาถูกไหมแล้วหลังจากนั้นครับเขาก็ได้ร่วงลงมา ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นการสลับข้างให้กับเหรียญอื่นๆขึ้นมาอาจจะไปหมุนเวียนเงินทุนมันก็ต้องหมุนตลาดถูกไหมอ่าอาจจะไม่ได้อยู่กับ asset ใด asset หนึ่งนานก็หมุนไปอ่ะตอนนี้มา DeFi มา layer หนึ่งมา layer สองไปเอาคอยไป Bitcoin ไปมีมาอะไรอย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อยซึ่งตอนนี้ถามว่าตัว DeFi เนี่ยมันแย่ไหมไม่แย่ครับเพราะว่าเขาก็ขยับขึ้นมาแล้วนะซึ่งมูลค่าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเมื่อเปรียบเทียบกับรอบก่อนหน้านี้คือ ใกล้ๆแล้วนะใกล้ที่จะทำ all time high เดิมแล้วก็คือว่ายังไปได้ไกลอยู่นะครับยังไปได้สวยนะสำหรับเจ้า DeFi เนาะอ่าทีนี้เรามาที่นะครับกราฟมูลค่าตลาดของเอาคอยแบบโดยรวมกันบ้างเนาะเพราะว่ากราฟตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าตอนนี้ตัวเอาคอยเนี่ยมันขึ้นมา bull run แล้วหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ bull run เต็มที่นะแต่ว่าจะเป็นเจ้าเหรียญมีมต่างๆอีกเนี่ยที่นะครับเขาร้อนแรงขึ้นมาแล้วก็ชากตัวเอาคอยบางตัวให้เพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะ อย่างเช่น chain ของ Solana บี เอ็น บี อะไรพวกนี้นะครับมันก็แบบนั่นแหละเหรียญมีมก็เป็นตัวหนึ่งที่ผลักดันขึ้นไป ซึ่งรอบก่อนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะมูลค่าหรือว่า Market Cap ของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านเลยนะอ่าซึ่งแม้ว่าตอนนี้นะครับเรากำลังไล่ตามตัวเก่าอยู่ ซึ่งจุดเดิมเขาก็ไปถึงจุดสีแดงที่ผม mark ไว้นะอ่ะรอบนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้จะถึงสอง trillion เข้าไปแล้ว ถ้าเกิดว่ารอบนี้ไปถึงสอง trillion ได้ จะทะลุขึ้นไปมากกว่าสอง trillion ได้หรือเปล่า เพราะว่าเหรียญมีมตอนนี้ก็มีเยอะแล้วก็มาแรงเม็ดเงินที่สร้างจากเหรียญมีมนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ โดยเฉพาะ chain ของ Solana เนี่ยก็เป็นอะไรที่ร้อนแรงมากๆเลยเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือกราฟของตัวทั่วโลกที่ผมได้นำมาฝากกันเนาะเพราะว่ารอบนี้นะครับเราก็กำลังรอให้นะครับตรงนี้เขาเบรกขึ้นไปที่ สอง ล้านล้านหรือว่าสอง trillion ดอลลาร์ได้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ confirm ว่าโอเคเอาคอยส่วนใหญ่เนี่ยกำลังพุ่งกำลัง moon นะอ่ะเดี๋ยวผมพามาไว้ที่ Luna Classic การเผาประจำเดือนของ Binance เนาะ Binance ก็ได้เผาไปที่ หนึ่งจุด สามหกเก้า พันล้าน Luna Classic ก็ถือว่าเป็นการเผารายเดือนของ Binance ที่เขาทำมาเรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าการเผาครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้เยอะกว่าครั้งก่อนหน้านี้ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่ราคาของ Luna มันพุ่งขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันมีการซื้อการขายการเทรดเนี่ยเขาเคยทำได้ถึงประมาณ สองถึงสาม เลยนะเออเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็คงจะนั่งรอข่าวของโดควอนแล้วก็การตกลงของตัว ที เอฟ แอล แล้วก็กลต.สหรัฐเนาะว่าวันที่ สิบสอง ที่จะถึงนี้มันจะออกมาเป็นยังไง และก็จะมีการปั๊มราคาก่อนที่จะรู้ข่าวเหมือนกับรอบที่ผ่านมานี้หรือเปล่าคือแบบว่าโอ้โห สี่สิบ นาทีนี้คือแบบราคาปั๊มไปก่อนที่ข่าวจะออกอีกก็นั่นแหละครับเป็นการปั๊มภายในเนาะเพราะว่าคนที่อยู่ภายในเนี่ยเขาคงที่จะไม่อยากให้ใครได้ของถูกกันอยู่แล้วนะอ่าทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว Bitcoin พร้อมที่จะพุ่งแล้วหรือยังนะนักวิเคราะห์เขาก็ได้มีคำตอบมาให้นะเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับราคา Bitcoin ขึ้นไปที่ เจ็ดหมื่นสามพัน แล้วก็ลงมานะก็ไป test ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะทะลุไป เจ็ดหมื่นสามพัน ได้เหมือนเดิมก็ลงมา test รูปแบบของเขาเนี่ยก็คือว่าแบบ เหมือนกับลอกอดีตมาเลยเหมือนกับว่าเขียนบทใหม่ไม่ได้ก็เดินตามรอยอดีตแบบวัฏจักรเดิมไปเลยนะซึ่งมันก็เป็นการดีถูกไหมถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเดินตามเดิมวัฏจักรเดิมแล้วก็การลงมาเนี่ยโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีการ test แบบสามครั้งถูกไหมอ่ารอบแรกขึ้นไป test ปุ๊บรอบลงมาแล้วก็รอบสองแล้วก็รอบสามรอบที่สี่ถ้า test ปุ๊บแล้วนะครับตามทฤษฎีแล้วไปแตะในส่วนของแนวต้านแล้วสามารถเบรกขึ้นไปได้รอบที่สี่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นการเบรกที่รุนแรงที่แบบมันมีการอัดอั้นมานานก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นนะซึ่งตอนนี้ Bitcoin มันก็กลับมาสู่วัฏจักรขาลงในช่วงสั้นๆเนาะแต่เขาบอกว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย Bitcoin มันจะเป็นยังไงซึ่งเขาใกล้คาดการณ์เอาไว้ว่ามันมีโอกาสเนาะที่จะปรับขึ้นไปเพราะว่า เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ส่วนใหญ่และ asset ต่างๆมันค่อนข้างที่จะบวกเพราะว่าในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยเขาก็ได้มีมูลค่าลดลงมาจากราคาปัจจุบันเนาะประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน อยู่ราวนี้แหละแล้วก็ Market Cap ของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์นะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตได้จากกราฟเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจุดที่เขาเคยขึ้นไปนะขึ้นไป test รอบที่หนึ่งนะครับรอบที่สองอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าเขาจะ test กี่รอบจะ test แบบ step เดิมหรือเปล่าสี่รอบแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยคือรอบที่สี่นี่คือทะลุแล้วก็ไปแบบยาวๆหรือจะ test สามรอบคือรอบที่สามไปซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเรารู้ว่ามันจะต้อง test กี่รอบตามอดีตถูกไหมอดีตเขาเคย test สาม test สี่รอบนี้เขาอาจจะ test สามแล้วไปเลยก็ได้อาจจะไม่ถึงสี่เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนรู้แบบนั้นทุกคนคงจะรวยถูกไหมถ้าเกิดเขาเอาแบบตามเดิมแบบเป๊ะๆถูกไหมซึ่งปัจจัยต่างๆที่มันส่งผลไม่ให้ Bitcoin มันลงไปมากกว่านั้นมันก็มาจากนั่นแหละครับเงินอุดหนุนที่เข้ามาจากตัว Bitcoin Spot ETF เนาะที่แบบมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงแม้ว่าอาจที่จะไม่ได้ถึงหลักร้อยล้านก็ตามแต่มันก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่อุดรูไม่ให้ราคามันลงไปมากกว่า หกหมื่น ดอลลาร์นะแต่ถ้าเกิดว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาเหมือนแบบโอ้โหช่วงที่ Bitcoin ETF มาแรกๆประมาณสักร้อยล้านห้าร้อยล้านหรือพันล้านนี่ก็ถือว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ที่แบบว่าเป็นแนวต้านสำคัญเนี่ยอาจจะพังทลายได้เลย เพราะว่าเขาจ่ออยู่ที่ เจ็ดหมื่น รออยู่แล้วถูกไหมครับ อีกแค่ สามพัน เนี่ยแหมนิดเดียวก็ไปได้นะและการที่นักวิเคราะห์เขากล้าพูดแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้ดัชนีความกลัวและความโลภมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ซึ่งหมายความว่าตลาดเนี่ยมันอยู่ในช่วงของความโลภเนาะแบบวาฬเนี่ยก็เฮี้ยนก็หือรือที่อยากจะเก็บของเมาหรือว่าตัวเล็กตัวน้อยเองเนี่ยก็ต้องการที่จะเทรดเพราะว่าเฮ้ยลงมาต่ำกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยก็ถือว่ามันโอกาสที่จะขยับไป เจ็ดหมื่น อีกรอบนึงเนี่ยมันก็มีถูกไหมครับโอเคขยับไปสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่ากำไรแบบเนื้อๆแล้วถูกไหมอ่ะตัวชี้วัดตัวนี้เองนะครับก็เป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่ คนเขาเอาไว้ดูให้ตอนนี้ตลาดมันแย่ไหมหรือมันดีหรือเปล่าสภาพคล่องมันเป็นยังไงอะนะและก็สัญญาณของกราฟของ Bitcoin ที่เขาใช้ตัว ไอ พี Crypto Top ที่มันเป็นตัววัดนะครับกำลังบอกว่าตอนนี้ ตัว Bitcoin เนี่ยกำลังแตะค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด day หรือว่า เอ็ม เอ เนี่ยหากแตะระดับนี้มันมีโอกาสที่ Bitcoin จะพุ่งสูงขึ้นถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นในกราฟด้านล่างถูกไหมครับที่มันเป็นสีม่วงและสีฟ้าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยลงมาแตะที่สีฟ้าด้านล่างแล้วหลังจากนี้จะสะท้อนกลับขึ้นไปที่สีม่วงหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นไปได้นะเพราะทุกครั้งเนี่ยเขาแตะหนึ่งแล้วครับจุดนี้นะครับที่เขาแตะนะครับ หนึ่งนะครับอ่าหนึ่งตรงนี้แล้วก็สองตรงนี้ครับอ่ารอบที่สามเนี่ยจะเป็นรอบที่พุ่งขึ้นไปหรือเปล่าเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะ อ่าทีนี้เราก็มาดูในส่วนของนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า Solana เนี่ยอาจจะพุ่งไปห้าร้อยดอลลาร์หากสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับราคาของ Solana เนี่ยก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะตามข้อมูลของ Gold Coin Market Cap เนาะและก็ระบุว่าเหรียญของ Solana เนี่ยมีมูลค่าขายอยู่ที่ตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่าเยอะนะการที่จะหาหุ้นสักตัวที่มันพุ่งได้แรงขนาดนี้ก็คงที่จะยากนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามนะเพราะว่าตอนนี้ราคาของ Solana เนี่ยก็ได้ขยับขึ้นมาแบบช้าๆนิดๆแบบเนิบๆเนาะไม่ได้แรงมากเหมือนตอนครั้งก่อนนะซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ชุมชนของ Solana เนี่ยผิดหวังอะไรกับราคาเหรียญที่มันขึ้นช้านะเพราะว่าเขาคาดการณ์ว่า Solana อาจจะไปแตะที่ประมาณห้าร้อยดอลลาร์ก่อนรอบกระทิงรอบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อราคาของ Solana เนี่ยมันวิ่งตาม Bitcoin มันไม่ได้วิ่งตาม Ethereum ซึ่งนักวิเคราะห์เขาบอกว่า Solana เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะวิ่งตามตัว Bitcoin นะไม่ได้วิ่งตาม Ethereum อะไรเลยนะเป็นตัวที่ action ตาม Bitcoin Bitcoin ขึ้น Solana ขึ้น Bitcoin ลง Solana ลงอะไรประมาณนั้นนะนะเหมือนกับตัว Luna ครั้งก่อนนะที่ Luna เนี่ยก็นะครับเขา peg กับ Bitcoin ก็ Bitcoin ขึ้นก็ขึ้น Bitcoin ลงก็ลงอะไรแบบนั้นนะเนาะซึ่งอะไรที่ทำให้นักวิเคราะห์เขาบอกว่าตัว Solana เนี่ยวิ่งตาม Bitcoin ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเห็นกราฟด้านล่างนะครับเป็นกราฟ Dutch Analysis เนาะตัวสีดำคือ Solana นะตัวสีส้มแดงๆเนี่ยคือตัว Bitcoin นะก็เห็นไหมครับจะขึ้นแบบขึ้นขึ้นลงลงตามกันนะแต่ก็จะมีการมาแยกๆตรงปลายๆเนี่ยนิดหน่อยนะครับในช่วงของตัว คิว คิว สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม จนถึง คิว หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะก็ถือว่าเป็นการช่วงที่แยกทางเดินกัน แต่ก็ยังตามตามกันอยู่นะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้ครับก็บ่งบอกเลยว่าถ้าราคา Bitcoin ขึ้นเนี่ย ตัว Solana เองก็น่าที่จะขึ้น แล้วก็สามารถที่จะไปถึง ห้าร้อย ดอลลาร์ ภายในรอบกระทิงรอบนี้อย่างที่เขาว่าก็เป็นได้นะครับ ซึ่งอีกตัว confirm confirm นึงมาจากตัวของ DeFi Llama นะครับ ที่นะเขาระบุว่าตอนนี้ ที วี แอล ของตัว Solana นะมีมูลค่าอยู่ที่ สี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของ สามสิบ วันที่ผ่านมา ถ้าหากตัว ที วี แอล เนี่ยสามารถไปถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์ได้นะ เป้าหมายของ Solana ที่มันจะไปที่ราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ ก็อยู่ไม่ไกลนะ อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองนะ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ